สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้องเขามาเล่าให้ฟังซื่อๆมาระบาย อันข่อยก็เป็นหวัดก็เสียงบ่ค่อยดีเด้นี่อ่ะเขาจะมาเล่าเขามาเล่าระบายให้ฟังก็มาเล่าให้กันฟังเนาะมาแชร์ประสบการณ์ให้กันฟัง น้องบอกว่าน้องคุยกับฝรั่งอยู่ต่างประเทศ คุยกับฝรั่ง น้องพูดชื่อประเทศเลย ประเทศทางยุโรปขึ้นต้นด้วยฟอฟันน้องก็คุยกันมาบัดนี้ฝรั่งจะมาอ่าฝรั่งก็เลยมาหา ฝรั่งมาหาปุ๊บ ตอนแรกอะคุยกันอะฝรั่งว่าทุกอย่างฝรั่งก็จ่ายให้หมดบัดนี้พอมาฮอดเนาะน้องก็เลยว่า เออ น้องก็เป็นคนโสด น้องก็เลยชวนว่า เออ มาอยู่มาอยู่อั่นคอนโดฉันก็ได้ มาอยู่คอนโดฉันก็ได้ อ่าก็สิเพื่อว่าก็จะเรียนรู้นิสัยกันเนาะแบบว่าคนที่แบบว่าเขาจะคบแฟนฝรั่งฝรั่งสายฝอนี่เขาก็สิแบบว่าอยากมาเรียนรู้กันเนาะน้องนี่ก็ว่าเออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปเช่าโรงแรมอะไรหรอกเธอมาอยู่กับฉันเลย เธอจะเอาค่าโรงแรมที่ยายจ่ายน่ะมาจ่ายค่าคอนโดช่วยฉันก็แล้วกันว่าซั่นบาดไปรับมาทีแรกฝรั่งน่ะก็ไปเบิกเงินเนาะรับอยู่สุวรรณภูมิมันก็สิมีถ้าผู้ใดแบบว่าเคยบินน่ะเนาะคือคือสามีข้อยคือกันเพิ่นก็สิแลกอยู่หั้นจ้ะเพิ่นว่าฝรั่งก็เลยแลกเงินมาหมื่นหนึ่งว่าซั่นมาหมื่นหนึ่งบัดนี้ก็ปึ๊บก็กลับไปห้องการใช้ชีวิตการหยังนี่น้องเลยว่า คือแบบว่าฝรั่งนี่ซื้อแบบว่าคาบละสองร้อยฝรั่งก็ว่าแพง แบบว่าซื้อกินสองคนแหมซื้อกินแบบว่าฝรั่งนี่เพิ่นมาอยู่เดือนหนึ่งเนาะการอยู่การกินนี่ก็ประหยัดประหยัดว่าซั่นบัดนี้ก็เลยว่าน้องก็เลยว่า อั่นค่าครองชีพประเทศบ้านเธอแพงบ่แม่นติ อันนี้มันก็สิบ่จักบาท มันมันก็สิบ่จักบาท เป็นหยังเธอคือกินแบบว่าขี้ถี่ขี้แพงแท้ว่าซั้นฝรั่งก็บ่พอใจก็เครียดบัดนี้ แต่ยามมื้อเช้าอะแบบว่าก็ทะเลาะกันดู๋อยู่ยามมื้อเช้านี่ผู้หญิงสิเป็นคนซื้อยามมื้อแลงฝรั่งสิเป็นคนซื้อกลางวันนี่คือฝรั่งสิซื้อกินเองเพราะว่าน้องไปเฮ็ดงานน้องก็สิไปเฮ็ดงานกลางวันนี่ผู้บ่าวเพิ่นอยู่เพิ่นก็สิซื้อของเพิ่นกินจักเพิ่นสิกินหยังล่ะน้องก็บ่รู้แต่ว่าแบบว่าฝรั่งมันยามมื้อแลงอะฝรั่งสิให้จำกัดแค่ว่าแลงละสองร้อย สองร้อยนี่คือกินสองคนเดะกินสองคน ถ้าแม่นว่าเรามนุษย์เงินเดือน สมมุติว่ามนุษย์เงินเดือนเป็นคนไทยสองคนสองร้อยก็มันก็แบบว่า ถ้าเรากินก๋วยเตี๋ยวเนาะมันก็พอถ้าว่าคาบสองร้อยตอนแลงอะถ้ามองในไลฟ์สไตล์ว่าเราเป็นคนไทยแบบว่าก๋วยเตี๋ยวมันก็สี่สิบสี่สิบห้าห้าสิบสองคนก็ร้อยหนึ่งแล้วก็เป็นค่าค่าเครื่องดื่มโอเคมันพอจ้ะแต่ว่าอันเนี้ยเพิ่นเป็นฝรั่งน้องก็ว่าน้องก็เลยมาคิดว่า โอ้ ชีวิตชีวิตนี่สิเป็นจั่งใดต่อไปแหมถ้าคบกับผู้ชายคนนี้น้องก็ว่าผู้ชายคนนี้มาเว้ามาเว้าให้ข้อยฟังว่าผู้ชายคนนี้เขาขี้เหนียวไหมเขาขี้เหนียวเขางกหรือเปล่าทำไมเขาแบบว่าให้กินตอนเย็นเขาคือกินมื้อละสองร้อยไม่ให้มันเกินนี้เขาจะเอาเงินให้ให้ให้น้องเลยเดะว่าสองร้อยเธอสิพาฉันไปกินหยังก็ได้คือฉันให้เธอสองร้อยอืมบัดทีนี้ อั่นตอนนี้น้องก็เลยว่าบัดนี้พอพอฮอดสิ้นเดือนมาเนาะค่าอั่นค่าน้ำค่าไฟคอนโดฝรั่งให้น้องอีกสองพันแหมฝรั่งให้น้องสองพันส่ำนั้นเงินหมื่นหนึ่งนี่จากอั่นฝรั่งอยู่นี่เอ้าหมู่เจ้าคิดเบิ่งว่าฝรั่งเหลือเบิกมาหมื่นหนึ่งนี่มาใช้จนกว่าฝรั่งกลับไปนี่เหลือน้องเลยว่าโอ๊ยพี่มันมันคือสิบ่คือดอกว่าซั้นบัดนี้ข้อยเลยว่าเซากันกับเขาแล้วไปน้องก็เลยว่าเซาแล้วจ้าว่าซั้นหนูนี่บล็อกหมดแต่ว่าอั่นผู้ชายนี่ก็อั่นตอนแรกก็ผู้ชายก็ส่งมาเพ้อรำพงรำพันอยู่ว่าถ้าฉันมาอีกเทื่อสองนี่คือเทื่อนี้ฉันมาเรียนรู้เธอถ้าฉันมาอีกเทื่อสองนี่ฉันจะบ่เป็นจั่งซี้ฉันจะฉันจะเลี้ยงเธอหมดแต่ว่าน้องนี่น้องนี่เพิ่นบ่เชื่อแหมจ้ะเพิ่นว่าคนคือเก่ามันสิคือเก่าล่ะพี่มันก็สิขี้ถี่คือเก่าอันนี้ก็คือแบบว่าน้องก็มาเว้าให้ฟังซื่อซื่อแหมน้องก็มาเว้าให้ฟังว่าการสิแบบว่าเรามีเรามีแฟนฝรั่งเราก็อยากแบบว่าให้ชีวิตเราดีขึ้นเนาะเราก็บ่แม่นว่าอยากแบบว่าชีวิตมันอยู่กับที่หรือว่าแย่กว่าเดิมแล้วเราจะมีผัวฝรั่งทำไมผัวต่างชาติทำไมว่าซั้นน้องก็เลยว่าเออผู้ใดเขาได้ดีก็คืออิก็ดีใจในวาสนาเขาแต่ว่าของน้องน้องได้ส่ำนี้แล้วน้องก็พอกับฝรั่งผู้นี้ว่าซั้นจ้ะนั่นแหละจ้ะฝากกด Subscribe กดไลก์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะจ๊ะขอบคุณจ้าเดี๋ยวมีเรื่องดีๆหยังก็สิมาเว้าให้ฟังอีกจ้าขอบคุณ